วันนี้ขอพูดจากใจจริงของลูกผู้ชายตัวน้อยๆคนนี้นะครับ หัวใจ ผมอยากจะถามพี่น้องเหมือนกันว่าถ้าวันหนึ่งผมไปติดคุกนี่จะไปเยี่ยมไหม ถ้าท่านกล้าที่จะฟังผมก็กล้าที่จะพูดให้ท่านฟังดังต่อไปนี้ ผมได้รู้จักคนคนหนึ่ง ชื่อว่าชวนหลีกภัย ชวนหลีกภัยเป็นคนบ้านเดียวกับผมครับพี่น้องครับอยู่จังหวัดตรัง ผมไปทั่วทุกสารทิศ ผมมีความภาคภูมิใจในบรรพชนของคนอีสานของพี่น้องของบรรพบุรุษของท่าน และทุกครั้งผมเคยพูดเสมอว่าคนที่นี่เป็นผู้ที่มีเกียรติยศและมีเกียรติภูมิ แต่ผมกลับไม่ได้พูดถึงว่าคนบ้านผม มีเกียรติภูมิไม่มีเลยครับ ถามว่าทำไมไม่มี ถ้าเปรียบเทียบนายเตียงสิริขันธ์นายถวิลอุดมนายจำลองดาวเรืองอดีตรัฐมนตรีผู้ยิ่งใหญ่รัฐบุรุษของประเทศไทยในอดีต บ้านผมก็มีครับ มีชวนหลีกภัยมีสุเทพเทือกสุบรรณสองท่านนี้เอาเมียเพื่อนมานอนกอดทุกคืน ไม่รู้จะมีความภาคภูมิใจได้อย่างไร ที่ผ่านมา พี่น้องที่เคารพ เมื่อสัก2 เดือนที่ผ่านมา มันมีบุรุษคนหนึ่ง หน้าตาบอบช้ำโดนชก ไปแถลงข่าวที่โรงแรมโฟร์ซีซั่นกรุงเทพมหานคร ไอ้หมอนี่เป็นลูกของโสเภณีแถวบางขุนพรหมเขาเก็บมาเลี้ยงชื่อว่าไอ้เอกยุทธอัญชันบุตร และไอ้เอกยุทธอัญชันบุตรคนนี้ มีนักข่าวมาถามว่าใครเป็นคนกระทืบเอกยุทธ จตุพรพรหมพันธ์ตอบว่าใครก็ได้ที่เห็นหน้าไอ้เอกยุทธมีสิทธิ์ทืบได้ทั้งประเทศ พี่น้องที่เคารพ การด่าหน้ากรีธาพลของพรรคประชาธิปัตย์มันเกิดความอัพยศเกิดขึ้นสำหรับแผ่นนี้ ประชาธิปัตย์พูดด้วย ย้ำเสมอว่าอุดมการณ์พรรคประชาธิปัตย์ประชาชนต้องมาก่อน และประชาธิปัตย์ประกาศตัวเองว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้น เป็นพรรคต้นแบบของระบอบประชาธิปไตยพรรคแรกของเมืองไทย แต่วันนี้ไม่ใช่ พรรคประชาธิปัตย์ ทำทุกวิธีการทุกแบบรูป สร้างทรราชฟันน้ำนมขึ้นมาใหม่เรื่อยๆเรื่อยๆมีไอ้บลูสกายไอ้สามเกออกโทรทัศน์สีฟ้า มีเพื่อนผมคนหนึ่ง และในขณะเดียวกันก็มีเพื่อนของอภิสิทธิ์คนหนึ่งที่ไปนั่งตะไบเล็บกันอยู่ในลาบ11ชื่อว่าไอ้สิริโชคโสภา พฤติกรรมของพรรคประชาธิปัตย์ไม่เคยต่างกันเลย ตั้งแต่อดีตตั้งแต่สุเทพมา นายชวนหลีกภัยหรือใครต่อใครเหมือนกันหมดแม้กระทั่งว่าสิริโชคโสภามันก็เอาเมียเพื่อนเหมือนกัน พี่น้องที่เคารพ ผู้ชายผ่านพ้นไป เพราะสู้ ความดีความเมตตาพี่น้องประชาชนโอบอุ้ม ผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่ง ถูกกระหน่ำย่ำยี ทางปากของชายชาติบุรุษในพรรคประชาธิปัตย์ ไม่พอ เมื่อสู้ไม่ได้ตัดแข้งตัดขา นายกยิ่งลักษณ์ไม่ได้ ก็ปล่อยมวยผู้หญิง มาจากจังหวัดสมุทรสงคราม มันชื่อว่ารังสมี ฟังให้ดีนะฮะ แปลงมาหน่อยนะครับ แต่ผมก็บอกว่ามันชื่อ รังสีมา มันแสบมาก ไปเมืองเหนือเขาก็เรียกมากหน้าฮักแล้วนะครับตอนนี้ผมก็เรียกรังสมี พี่ไปเปลี่ยนเอาเองแล้วกัน ท่านที่เคารพทั้งหลาย วันนี้ผมก็ได้บอกไปพอสมควร คุณรังสมีนางพยาบาลคนนี้ซึ่งเป็นคนที่มีมากผัวแต่ก็หาผัวเป็นตัวเป็นตนยังไม่ได้ ตรงนี้ผมจำเป็นจะต้องมาบอกพี่น้องประชาชนคนอุดร บอกว่า ผู้หญิงตัวเล็กๆที่ชื่อว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตร ถูกกระทำย่ำยีอย่างไม่น่าให้อภัย ทั้งที่รู้ว่านายกยิ่งลักษณ์ ตรวจราชการอยู่ต่างจังหวัดมันก็ยื่นกระทู้มาถามในสภา เกเรกันทั้งพรรคนี่คือสันดานพรรคประชาธิปัตย์นี่คือความอัปยศของพรรคประชาธิปัตย์ ขอพูดเพียงสั้นๆว่า ผมสงสารคุณแม่ของคุณรังสิมาเหลือเกิน อุ้มท้องมา7 เดือน8 เดือน9 เดือน มาเบ่งคลอด ด้วยความเจ็บปวดครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของลูกผู้หญิงที่เป็นแม่คนหนึ่งในการอุ้มท้องแล้วก็มาเบ่งคลอดลูก เด็กคนนั้นเกิดมาชื่อว่าเด็กหญิงรังสิมาโตขึ้นมาเป็นนางสาวผสมนางชื่อว่า รังสิมา ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยคิดเลยแม้แต่น้อยนิดว่าเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆเมื่อโตขึ้นมาแล้ว เรียนก็สูงเป็นพยาบาล แต่ไม่เคยคิดเลยว่าผู้หญิงคนนี้มันจะมีจิตใจต่ำทรามอำมหิตและสกปรกโสโครกที่สุดเท่าที่มีผู้หญิงเกิดขึ้นในผืนแผ่นดินไทย